สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดูกันเป็นแนวทางแล้วก็มาเจอกันทุกวันนะคะ เรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ เลขนำโชคจากหน้าไพ่มีให้ทุกวันนะคะ แม่หมอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ทุกคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามาค่ะ มาสีมงคลนะคะ สีมงคลวันอังคารนี้ความรักความสัมพันธ์เราใช้สีแดงเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ การงานความสำเร็จจะเป็นสีดำกับสีม่วงสำหรับคนเกิดวันศุกร์ยกเว้นคนเอ่อยกเว้นสีดำนะคะ เราเลี่ยงไปใช้สีอื่น ส่วนสีม่วงก็เป็นข้อยกเว้นสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ใช้ส้มเป็นหลัก สีที่ทุกท่านควรจะหลีกเลี่ยงในวันอังคารนี้คือเหลืองกับขาวนะคะ มาดูกันที่คนเกิดวันอาทิตย์เลยค่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อังคารที่ ยี่สิบเก้า นี้ เลขนำโชคของคุณค่ะ หกสี่ ค่ะ หกสี่ การงานสำหรับคนเกิดวันอังคาร วันนี้อาจจะดูนิ่งๆนะคะ คุณก็ยังคงทำงานเอ่อเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมที่เคยทำนะคะต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความมุ่งมั่นมากพอสมควร คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับตัวเองได้ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่ ก็ต้องใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ความพยายาม ผลลัพธ์มาในแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอคอยผลลัพธ์ที่ดี ใช้เวลานานหน่อย มันเหมือนเราก็เพิ่งจะเริ่มต้นน่ะนะคะ บางท่านบอกเออทำงานประจำมานานแล้ว นั่นหมายความว่าคุณทำงานประจำมานาน แต่ว่าคุณต้องเพิ่มความกระตือรือร้นแล้วก็ใส่พลังให้เยอะกว่านี้นะคะ ถึงจะมองเห็นความสำเร็จได้ชัดเจนมากขึ้น เรื่องการเงินนะคะ มีใช้จ่ายสบายค่ะ ก็แต่ก็จะใช้จ่ายตามใจตัวเองไปหน่อยนะคะ ใช้จ่ายเรื่องความสนุกสนานเรื่องของความบันเทิงนะคะ การพบปะผู้คนการเข้าสังคมนะคะ แต่ว่าโอกาสทำเงินของคุณก็มีเพิ่มขึ้นนะและบางทีพอเวลาคุณไปพูดคุยกับคนโน้นคนนี้เข้ากลุ่มโน้นนี่นั่นนะคะ คุณก็จะมีโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้นนะ โอกาสดีๆทางการเงินมันมาจากการที่เราไม่ได้เก็บตัวเนาะ เราก็ไปเออไปเปิดหูเปิดตานะกับคนโน้นคนนี้บ้างนะคะ ถือว่าดีค่ะ เดือดร้อนก็ยังมีคนที่คอยช่วยเหลือ มีมิตรดีๆที่พร้อมจะสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองของคุณ ความรักดีมาก คนโสดมีโอกาสเจอถูกใจ มีโอกาสที่จะเปิดตัวคบกับใครบางคนแบบจริงจังด้วยนะคะ อาจจะเริ่มเดทเริ่มอะไรแบบนี้ ถ้ามีคุยคุยมาก่อนล่วงหน้านะคะ วันนี้อาจจะมีขอเป็นแฟนก็ได้นะนะคะ ถือเป็นอีกวันที่มีความสุข ความรักของคนมีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่ร่วมกันนะคะบางท่านก็เราออกงานด้วยกันหรือมีปาร์ตี้มีอะไรที่ทำให้แบบว่ามันช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนกระชับแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะถือเป็นอีกวันที่มีความสุข สุขภาพนะคะต้องระวังไม่ว่าจะเป็นการปวดหัวนะคะหรือบางทีปวดหัวจากความเครียดจากการที่คุณคร่ำเคร่งอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะหรือบางทีอาจจะต้องระมัดระวัง การบาดเจ็บบริเวณศีรษะประมาณนี้แต่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะเพราะว่าตัวคุณต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงแต่บางทีเราอาจจะ ไปเครียดหรือไป โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนไม่ได้ระวังตัวนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณสามสองค่ะสามสอง การงานวันนี้อาจจะมีเรื่องของความล่าช้านะคะคือบางทีถ้าเราพูดถึงความสำเร็จของงานเออมันก็ยังไม่มาเนาะแต่ว่าก็มีข่าวดีนะแล้วก็มีลู่ทางดีๆด้วยเด่นในเรื่องของการพูดคุยติดต่อประสานงานนะคะงานเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยที่ต้องไปติดต่อผู้คนเยอะๆหรือการขยายงานพวกเนี้ยมันเป็นช่วงมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะผลลัพธ์จะออกมาเป็นบวกมากกว่าลบนะคะทุกอย่างก็คือคุณคิดคุณวางแผนอะไรคุณทำได้เลยโดยที่บางทีไม่ต้องไปคาดหวังว่าเออมันจะต้องสำเร็จภายในวันหรือจะต้องสำเร็จเร็วๆนี้มันความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้มาเร็วๆนี้แต่ถ้าคุณทุ่มเทต่อไปหรือคุณมั่นอกมั่นใจในการทำหรือขอความช่วยเหลือนะหรือไปติดต่อประสานงานไปดำเนินเรื่องไว้ก่อนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีต่อไปนะคะ เรื่องการเงินต้องวิ่งเต้นหน่อยนะคะก็ต้องเหนื่อยกับการหาเงินกับการวิ่งเต้นหรือว่าอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะจะได้เงินจากการที่ต้องทุ่มเทต้องกระตือรือร้นในการทำงานหรือในการติดต่อก็จะได้เงินสมใจนะคะในขณะเดียวกันอย่าลืมควบคุมรายจ่ายด้วย ความรักยังสองจิตสองใจนะคนโสดก็ <laughs> ไม่รู้จะเอายังไงนะบางท่านก็ทำงานเยอะไม่มีเวลาสำหรับความรักคือคือเราเราโฟกัสเรื่องอื่นเนาะความรักมันก็ยังนิ่งๆทรงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมีคนคุยๆคนที่ดูๆกันอยู่แต่คุณก็ยังสองจิตสองใจว่าฉันจะคบกับใครดีนะคะจะคบจริงจังไหมมันก็ไม่ค่อยมีเวลานะบางท่านคุยอยู่มากกว่าหนึ่งคน ก็ ก็เก็บไว้ทั้งสองคนแหละนะยังไม่ได้ตัดสินใจง่ายๆก็คุยไปทั้งสองคนนั่นน่ะ ในส่วนความรักของคนมีแฟนมีคู่ต้องมีเวลาให้กันมากกว่านี้ค่ะบางทีอาจจะต่างคนต่างงานเยอะหรือมีภาระเรื่องอื่นหรือไปโฟกัสเรื่องอื่นก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้สนใจกันซึ่งถามว่าวันนี้มันมีปัญหาไหมมันก็ไม่ได้สร้างปัญหาเออมันไม่ได้ส่งผลเรื่องของ ความรักมากเท่าไหร่แต่มันอาจจะทำให้ความรักดูเหมือนไม่ค่อยมั่นคงในอนาคต นะคะเราไม่รู้แหละอนาคตบางทีมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ายังไงก็ตามแต่วันนี้ไพ่แนะนำว่าคุณควรจะหาเวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นค่ะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ใครที่เจ็บป่วยนะคะ ใครที่เจ็บป่วย คนใกล้ชิดจะดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็จะหายในเร็ววันค่ะ หายเร็วเพราะกำลังใจดีค่ะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณ ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ศูนย์หนึ่งห้า การงานนะวันนี้ต้องเพิ่มความรอบคอบ เพิ่มความระมัดระวัง อาจจะมีการด่วนตัดสินใจในบางเรื่อง ถ้าคุณต้องกัด เอ่อ ต้องตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ คือไอเดียคุณนะดี ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความกล้าได้กล้าเสียเนี่ย จะ จะมีสูง คือพอคุณคิดอะไรได้คุณก็จะอยากทำ แล้วก็อาจจะตัดสินใจเร็วเกินไปและขาดความรอบคอบ อันนี้เป็นไปได้ พอขาดความรอบคอบมันก็อาจจะแทนที่จะประสบความสำเร็จ มันก็อาจจะเจอปัญหาก็ได้นะ อาจจะเกิดความเสียหายได้ในขณะเดียวกันบางทีเราต้องขอความช่วยเหลือหรือมีคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อประกอบการตัดสินใจในการทำอะไรต่างๆ อาจจะจริงแหละความคิดคุณดีไอเดียดี แต่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมันต้องแบบว่ามันต้องมั่นอกมั่นใจก่อนนะคะ ถือว่าเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันบางท่านก็อาจจะความเอาจริงเอาจังอาจจะน้อย อาจจะคิดเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องสนุกมากกว่าที่จะคิดเรื่องแบบความสำเร็จนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มีใช้จ่ายสบาย เดือดร้อนมีผู้ใหญ่ช่วย หรืออาจจะเป็นตัวคุณได้เป็นฝ่ายที่ช่วยเหลือคนที่ที่เขาด้อยกว่า หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือก็ได้ แต่โดยรวมแล้วยังอยู่ในจุดที่สามารถบริหารจัดการการเงินได้ดี แล้วก็รับมือได้ดีด้วยค่ะ ความรักว้าวุ่นใจนะ คนโสดก็ <laughs> คือถ้าเป็นผู้ชายวันอังคารเนี่ยแน่นอนนะคะ คุณคุณคุยไปทั่วแหละนะ เจ้าชู้นะคะ เสน่ห์แรงเจ้าชู้ แล้วก็คุยแบบไม่ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังนะ คุยเล่นๆ คุยเฉยๆ แต่ว่าก็จะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะ เออ มีแรงดึงดูดกับใครบางคน ผู้หญิงวันอังคารเช่นเดียวกัน แต่สำหรับผู้หญิงแล้วก็จะจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นหน่อย โอกาสที่จะมีคนมาจีบคุณเล่นๆ มาทำให้คุณหวั่นไหว มาทำให้คุณรู้สึกดีนะ แล้วก็เอ่อไม่ได้จริงใจมากมีเรื่องปิดบัง ไม่ได้เปิดเผยชัดเจนกับคุณนะ มีโอกาสว่าจะเจอคนที่แบบว่าตั้งใจมาจีบเล่นๆ มาหลอกอะไรแบบนี้ มาตั้งใจจะเอาเปรียบนะคะ หรือบางทีก็เป็นคนที่มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วก็มาจีบประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ที่ต้องระมัดระวัง คนมีแฟนมีคู่ก็ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ ความหงุดหงิด โมโห ความไม่ได้ดั่งใจ หรือการพยายามควบคุม หรือบางทีก็เป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะ หรือบางทีก็ไม่ใช่หึงหวงแหละ แต่ว่าใครคนใดคนหนึ่งเอาแต่ใจอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ เอาแต่ใจอารมณ์ร้อน แล้วก็เหมือนกับเอ๊ะทำไมแฟนไม่อย่างนั้น ทำไมแฟนไม่อย่างคุณก็ไปจ้ำจี้จ้ำไชเรื่องเขามากเกินไป หรือบางทีแฟนอาจจะมาจับผิดคุณทำให้แบบว่ามีหงุดหงิดใส่กัน อันนี้ก็เป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่ต้องพยายามควบคุมนะคะ เรื่องสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะก็จะมีก็บางทีเราคล่ำเคร่งกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็อาจจะมีปวดหัวมีไมเกรนบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถือว่าแข็งแรงค่ะ คนเกิดวันพุธ เลขนำโชคของคุณ เจ็ดหนึ่งแปดหก ค่ะ เจ็ดหนึ่งแปดหก การงานวันนี้ไอเดียเยอะนะคะมีเรื่องที่อยากจะทำเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะไอเดียความคิดสร้างสรรค์เนี่ยถือว่าดีแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงมือจริงจังหรือยังไม่สามารถที่จะทำจริงจังได้เพราะว่าคุณแบบว่าสติสตังหรือว่าฟุ้งซ่านมากเกินกว่าที่จะลงมือทำอะไรได้จริงจังเลือกไม่ถูกนะคะอาจจะเป็นความกังวลใจหรือมีความแบบเออรักพี่เสียน้องเสียดายน้องอันนั้นฉันอันนั้นก็ว่าดีหรือจะทำมานี่ดีนะคะออกแนวฟุ้งซ่านมากกว่าก็จะทำให้เสียสมาธิในการทำงานพอสมควรถ้ามีงานเร่งงานด่วนคุณต้องควบคุมให้ดีอย่าเพิ่งไปคิดอะไรในอนาคตมากเกินไปนะเราแค่ทำงานในสิ่งที่ต้องทำให้เรียบร้อยแล้วก็มีสมาธิกับมันนะคะ หรือบางท่านอาจจะบ่งบอกถึงว่าถ้าคนที่ตกงานหรือไปสมัครงานเนี่ยโอ้ยเลือกไม่ถูก แล้วความเอาจริงเอาจังในการไปสมัครงานก็น้อยเพราะว่าบางทีคุณก็มีคุณก็มีความคิดเออฉันอยากทำอันนี้อันนี้ฉันไม่อยากทำอันนั้นน่าจะดีกว่าเนี่ยอาจจะมีหวังน้ำบ่อหน้าเอาเป็นว่าไปสมัครงานแบบจริงจังแล้วก็มุ่งมั่นให้มากหน่อยนะคะเราไม่จับจดนะเราถึงจะได้งาน การเงินมีกังวลใจนะคะก็กังวลใจว่าเงินจะพอใช้หรือเปล่าจะได้ไปถึงสิ้นเดือนไหมแล้วบางท่านเผลอๆกังวลไปทั้งปีเลยนะคะว่าเอ๊ะปีนี้เงินจะเป็นยังไงเพราะว่าบางทีด้วยสถานการณ์การเงินมันอาจจะมีรายจ่ายมากเกินไปหรือคุณวางแผนว่าคุณจะซื้อโน่นซื้อนี่หลายสิ่งหลายอย่างมีแต่เรื่องที่จะแบบว่าจะต้องจ่าย นะแต่บางทีเราอาจจะวางแผนล่วงหน้าไปเองวางแผนไกลเกินไปก็เลยทำให้กังวลในเรื่องที่แบบว่ามันยังมาไม่ถึงดูแลวันนี้ก็พอแล้วก็โฟกัสเรื่องของการเงินวันนี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องไปรีบแบบว่าเสียสุขภาพจิตเนาะ ความรักค่ะนะก็คงจะมีความลังเลใจพอสมควรสำหรับคนโสดเองนะคะอาจจะมีคนคุยคุยมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะอาจจะรู้สึกดีแต่ว่าก็ยังไม่ได้มั่นอกมั่นใจว่าเออแบบบางทีก็อาจจะด้วยความระแวงของเราหรือว่าเราก็ยังไม่ได้ถูกใจมากเท่าไหร่ก็เออคุยคุยไปก่อนยังไม่มีอะไรจริงจังยังไม่มีอะไรคืบหน้าคุณก็ไม่ได้มั่นใจไม่ได้มั่นใจในตัวคนที่มาคุยไม่ได้มั่นใจในความรู้สึกตัวเองนะคะคงต้องดูกันไปนานๆความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะต้องดูแลเอาใจใส่กันให้มากกว่าเดิมขอใช้คำว่ามากกว่าเดิมนะคะที่ผ่านมานะคุณกับแฟนคุณการใช้เวลาร่วมกันการดูแลเอาใจใส่การทุ่มเทการแสดงความห่วงใยยังไม่ลงตัวยังไม่สมดุลยังไม่เท่าเทียมนะคะไม่คุณน้อยกว่าเขาน้อยแหละนะคะมันเหมือนกับว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะกำลังน้อยอกน้อยใจอยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้เน้นในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กัน คนเกิดวันพุธท่านไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณดูแลแฟนคุณดีมาก คุณห่วงใยเขา แต่ว่าเขาไม่ค่อยห่วงเรา เขาไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่เรานะเราเราก็ไปบังคับจิตใจเขาไม่ได้ ก็ขอให้คิดแค่ว่าโอเคละฉันเป็นผู้ให้นะคะ การเป็นผู้ให้ย่อมมีความสุข ย่อมสุขใจมากกว่าผู้รับ เพราะฉะนั้นคุณก็ให้ไปเลย ให้ไปให้ใจให้การดูแลดีๆ เดี๋ยววันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็กลับมาดูแลคุณนะคะ ยังไม่ยังไม่ต้องไปคิดมาก สุขภาพนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจแหละ บางทีมีเรื่องกังวลใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเออหมกมุ่นกับเรื่องใดเรื่องนึงนะคะไม่กระฉับกระเฉงไม่สดชื่น ก็จะทำให้ส่งผล คือบางทีสุขภาพจิตของเรามันส่งผลต่อสุขภาพกายด้วย เพราะฉะนั้นทำตัวให้สดชื่น กระฉับกระเฉงมากขึ้นหน่อยนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เก้าสองศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ เก้าสองศูนย์หนึ่งสอง การงานกังวลใจนะคะ ต้องบอกว่ากังวลใจมีเรื่องคิดมากไม่สบายใจนะคะ เอ่อ กังวลไปถึงว่า เอ๊ะ อนาคตฉันจะยังได้ทำงานนี้อยู่ไหม และไอ้ที่ทำอยู่จะรอดหรือเปล่า คนทำงานประจำก็บางท่านก็กลัวตกงาน กลัวว่าบริษัทไปไม่รอดอะไรแบบนี้ หรือบางทีอาจจะมีเรื่องที่รู้สึกเหมือนกับไม่สบายใจ ทำธุรกิจส่วนตัวก็ยิ่งกังวลใจว่าจะไปรอดไหม ทำไมยอดขายเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะมองในแง่ดีไว้ก่อน หรือบางทีเราอาจจะมองหาลู่ทางใหม่ๆเตรียมไว้ก็ได้นะคือเรายังไม่ต้องไปไปเครียดมาก เพราะบางทีคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ คือบางทีพอเราคิดเราเครียดเยอะเกินไปทำให้มีปัญหาเรื่องแบบพักผ่อนน้อยนะ นอนไม่หลับ เพราะว่าสมองมันวิ่งวนอยู่แต่กับเรื่องของการงานนะคะ การงานส่งผลต่อสภาพจิตใจคุณเยอะมากในวันนี้ ทำใจเย็นๆนะคะ ทำใจให้สบายก่อนเดี๋ยววันไหนที่พอวันต่อๆไป ถ้าวันที่เราสดชื่น เรารู้สึกว่าเรามีกำลังวังชามากขึ้น นอนเต็มอิ่ม แล้วค่อยมาคิด แล้วค่อยมาจัดการเรื่องของการงานดีกว่านะคะ อาจจะต้องมองหาลู่ทางใหม่ๆเตรียมเผื่อไว้ด้วย เพื่อความสบายใจของเราแหละ ส่วนการเงินนะคะ ถ้าทุ่มเทมานาน ถ้าทุ่มเททำงานมา เงินมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น หรือบางท่านถ้าคุณมีความกังวลใจเรื่องเงินว่า โอ้ เรื่องหนี้สินจะทำยังไงนะคะคุณจะมองหาทางออกได้นะคะ วันนี้มันจะมีลู่ทางใหม่ๆ คุณจะมองเห็นทางออก คุณจะรู้ว่าคุณจะทำยังไงเพื่อที่จะให้การเงินดีขึ้น แล้วมันจะดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นด้วย แต่เราก็ต้องพยายามที่จะหาวิธีเคลียร์ หาวิธีสะสางนะคะ มันจะดีขึ้นแล้วนะคะ ใจเย็นๆ ใจร่มๆ เรื่องการเงิน หรือบางทีเราอาจจะต้องมีการแบบว่าหาลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินด้วย และลู่ทางใหม่ของคุณขอแค่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ตั้งใจที่จะรับจะทำอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ย เงินมันดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว โอกาสปลดหนี้ปลดสินก็ยังมีอยู่นะคะ เรื่องของความรักนิ่ง <laughs> นิ่ง คนโสดก็อยู่กับงานอยู่กับปัญหาของตัวเองนะคะ ไม่ได้สนใจอะเรื่องความรักนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่แอบรักแอบชอบใครอยู่วันนี้ผิดหวังมากกว่าสมหวัง เพราะว่าเขาก็จะยังไม่สนใจคุณ คุณยังไม่สามารถจะพัฒนา คุณยังไม่สามารถที่จะก้าวหน้าเรื่องความรักได้ ก็ต้องปล่อยมันไปก่อนนะ ความรักของคนมีแฟนมีคู่ก็อึดอัดเหมือนกันนะ บางทีวันนี้มันไม่เหมาะเนาะ มันไม่เหมาะที่จะต้องมาในเรื่องนี้มันเป็นมันอาจจะเหมาะสำหรับการที่เราต้องมาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามีเวลาสำหรับที่จะอยู่ด้วยกัน หรือว่าต้องมาประเมินดูว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ทำไมมันมีปัญหาทำไมมันไม่มีความสุข การไม่มีความสุขวันนี้เกิดจากอะไรและจะแก้ไขอะไรได้บ้าง อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือมองความสัมพันธ์ในแง่มุมที่ใหม่ นะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้ากว่านี้นะคะ อึดอัดเนาะ สุขภาพนะคะ วันนี้ติดประมาทหน่อย คือบางทีคุณอาจจะคิดว่าฉันทำแบบนี้ไม่เป็นไรหรอก เออ ถ้า ถ้าฉันจะไปนี่ เอา เอามัน อันนี้ตอนนี้ไม่ใส่แมสก็ได้หรอก ไม่ติดหรอก โน่นนี่นั่นนะ คุณจะมีความประมาทเพราะมั่นใจตัวเองเลยเกินไปว่าฉันไม่เป็นอะไรหรอก ฉันแข็งแรงนะคะ อย่ามั่นใจมากเกินไปนะคะ ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น มาดูคนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ สี่เจ็ดแปด ค่ะ สี่เจ็ดแปด การงานค่อนข้างนิ่งนะคะ วันนี้ก็เหมาะสำหรับการทำงานแบบประคองตัว เหนื่อย ล้า แล้วก็ต้องการการพักผ่อน ต้องการการชาร์จแบต แบตคุณน่ะจะหมดแล้วนะคะ นะ แบตจะหมด นึกออกไหม แบตจะหมดจะทำอะไร มันก็เหมือนกับว่ามันจะอืดๆ เอื่อยๆ จะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะคะพักกาย พักใจ พักสมอง ลาหยุดได้ก็หยุดนะคะ แต่ถ้าลาไม่ได้ก็เออทำงานประคองตัวไปก่อน อย่าเพิ่งไปใส่ความแบบว่ากระตือรือร้น คือบางทีคุณอาจจะทำงานแบบเออคู่แข่งก็มีคนอื่นเขาก็ทำกัน แต่ว่าบางทีเรา ต่อให้เราเร่งมือไปมันประสิทธิภาพมันก็จะน้อย เพราะว่าบางทีพลังมันมันเหลือน้อย บางท่านก็จะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ มีเรื่องทำให้ท้อใจประมาณเนี้ย นะคะ เดี๋ยวรอชาร์จแบตเต็มแล้วค่อยลุยเนาะ เรื่องของการเงินนะคะ ต้องเหนื่อยนะคะ ต้อง ต้องเหนื่อยในการหาเงินบางทีก็ด้วยภาระค่อนข้างเยอะ ก็สู้ก็ลุยต่อไปนะคะ เงินไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เสียเหงื่อ นะ ใช้แรงกายแรงใจแรงสมองทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะได้เงินมา แต่ยังสามารถที่จะถ้าเรามุ่งมั่นเรื่องงานจนประสบความสำเร็จเงินมันก็มาตามนั้นนะคะ ไม่พลาดค่ะ ส่วนความรักค่ะ วันนี้ไม่ได้ดั่งใจวันนี้คนโสดเองก็มีแต่เรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องเสียใจนะคะ บางท่านก็เสียใจเรื่องราวเก่าๆนะคะ ยังไม่แข็งแรงเลยหัวใจน่ะ หลัง หลังจากที่แบบว่าเลิกลากับแฟนมา บางท่านเลิกนานแล้ว แต่มันก็มีเหตุให้ทำให้คุณต้องแบบว่า มีเหตุมาสะกิดใจทำให้รู้สึกมาเศร้าสร้อยมาเหงาหงอย นะคะจะออกแนวเหงาๆนะคะก็ต้องพยายามที่จะหาอะไรสนุกสนุกพยายาม move on ให้ได้นะคะคุณจะตัดสินใจ move on อยู่นะแต่บางทีด้วยความรู้สึกที่เออฉันก็ยังชอบแฟนเก่าฉันอยู่แหละแต่ว่าฉันจำเป็นก็ต้องไปนะคะก็ต้องออกออกแนวนั้นนะไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุขก็ต้องหาความสุขใส่ตัวเท่าที่จะทำได้เนาะอย่าอยู่คนเดียวนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะก็รักกันแหละนะแต่บางทีมันด้วยสภาพจิตใจมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราอยากเจอไม่ได้เจอบางท่านอยากคุยก็ไม่ค่อยได้คุยกันบางท่านอยู่ด้วยกันก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นคุณก็มีเรื่องคิดมีเรื่องกังวลใจของคุณแฟนคุณก็เช่นเดียวกันก็เลยอาจจะทำให้มันออกแนวหม่นหมองหรือไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะก็ต้องพยายามแบบเขาเรียกว่ากระตือรือร้นในการที่จะอยู่ด้วยกันกระตือรือร้นในการที่จะคุยกันให้มากกว่านี้ สุขภาพถือเป็นคนที่แข็งแรงนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีวันนี้อาจจะหมดแรงนะคะคือใช้พลังงานเยอะก็จะมีเหนื่อยเพลียปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่เพราะว่าคุณใช้ร่างกายของคุณเยอะใช้พลังไปเยอะอาจจะต้องพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคนะคะเจ็ดสองค่ะเจ็ดสอง การงานวันนี้ก็มีเรื่องต้องทำเยอะหน่อยนะคะบางท่านก็ต้องเดินทางบางท่านต้องทำงานในเชิงรุกต้องลุยนะคะอยู่เฉยๆไม่ได้มันมีเรื่องต้องทำเยอะบางทีมันก็มีปัญหาเฉพาะหน้าเอ่อเข้ามาให้คุณต้องเคลียร์ให้คุณต้องแก้ไขนะคะก็ทำเต็มที่แหละลุยแหลกใช้คำว่าลุยแหลกนะเป็นศัพท์เก่าเกินไปหรือเปล่า <laughs> ลุยนะคะแล้วความสำเร็จมาแน่นอนงานยังดีงานยังมั่นคงอนาคตข้างหน้าก็ดีขอแค่คุณไม่ท้อคุณสู้คุณลุยจัดการได้หมดทุกอย่างแล้วจะมีความสำเร็จด้วยต้องบอกว่าวันนี้นะคะแข็งแกร่งเต็มที่ค่ะ เรื่องของเอ่อการเงินนะคะก็จะตึงมือหน่อยนะคะไม่คล่องตัวเท่าไหร่อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณต้องไปเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินหลายสิ่งหลายอย่าง ฝืดๆนิดนึงแต่ก็เอาตัวรอดได้ค่ะก็ต้องลุยงานกันต่อนะคะ เรื่องของความรักสองจิตสองใจอยู่นะคะยังไม่อย่างคนโสดเองก็ยังไม่มีคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีพอที่จะแบบว่า คือมันไม่ได้สดชื่นคุณโฟกัสเรื่องอื่นด้วยแหละคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องอนาคตเรื่องความก้าวหน้าด้านอื่นมันเหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงจุดเนี้ย มันโอเคแล้วนะคะไม่ได้คิดว่าจะต้องไปรีบร้อนที่จะมีใครอาจจะมีพูดคุยบ้างอาจจะมีแบบว่าแต่ก็ยังเป็นการคุยทางไกลคุยแบบเพื่อน คุยแบบแชทกันโดยที่ยังไม่ได้ใกล้ใจยังไม่ได้ทำให้หวั่นไหวนะคะคงเป็นเพื่อนกันไปก่อนคุยห่างๆไปก่อน ความรักคนมีแฟนมีคู่ก็คุยห่างๆเหมือนกันขนาดเป็นแฟนกันแล้วบางท่านก็แต่งงานแล้วอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็ยังคุยห่างๆเพราะอะไร หนึ่งอยู่ไกลกัน สอง ต่อให้อยู่ใกล้ ต่อให้ความสัมพันธ์ดี ความสัมพันธ์มั่นคง แต่ไม่ค่อยสนใจกัน ก็มันมีเรื่องอื่นที่มันสำคัญกว่า มีเรื่องอื่นที่ดึงเอาความสนใจคุณ มีเรื่องอื่นดึงความสนใจแฟนคุณ การพูดคุยกัน บางท่านก็คุยกันเยอะ แต่ก็ไม่ได้คุยเรื่อง เรื่องของความรัก ไม่ได้คุยเรื่องความสัมพันธ์ ก็คุยเรื่องงาน ให้กำลังใจ ถามไถ่กันเรื่องงาน ให้คำปรึกษาหารือกัน มัน มันเป็นแบบนั้นมากกว่า ออกแนวเพื่อนคู่คิดมากกว่ามิตรคู่ใจนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกแนวมิตรคู่ใจนะคะ แต่เป็นเพื่อนคู่คิดกันมากกว่า แต่ก็ ก็ถือว่าก็โอเคนะคะ ก็พยายามสื่อสารกันให้มากนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลย คนที่เจ็บป่วยจะมองจะมีทางรักษา จะมีกำลังใจ เริ่มทุกอย่างเริ่มชัดเจนว่ามันจะดีขึ้นแล้วล่ะ เริ่มมีการฟื้นตัวนะคะ จะหายในเร็ววันค่ะ ครบถ้วนแล้วนะคะ ดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ